อยู่อังกฤษหรือยุโรปนะคะตอนนี้อยู่ที่หนองปิงหมู่บ้านหนองปิงนะคะ ที่นี่มีเทศกาล First Snow Xmas at หนองปิง 360 องศาค่ะ รายการวันนี้นะคะ เราก็มีสิ่งลานพันละน้อยนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ ท้ายรายการนะคะ เราก็มีให้ผู้ชมโทรเข้ามานะคะโอ้โหสนุกจังเลยค่ะ นี่คือ หิมะแรกที่หนองปิงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจค่ะ NK Express Travel ขอนำท่านเยือนลาสเวกัสแห่งเอเชีย สุดอลังการเดอะเวเนเทียน เวนิสตะวันออกของเอเชีย เซนาโดสแควร์โปรตุเกสแห่งเอเชีย ขอพรที่วัดพระแม่กวนอิม เที่ยวสนุกช็อปสนั่น พร้อมโชว์อลังการ ศูนย์วัฒนธรรม พร้อมหมู่บ้านจำลอง ที่เซินเจิ้น เที่ยวฮ่องกง หาดลีพันช์เบย์ วิกตอเรียพีคช้อปปิ้งจุใจที่ถนนนาธาน ขึ้นรถรางพีคแทรม ตื่นตาตื่นใจกับการชมทัศนียภาพที่งดงาม นมัสการพระใหญ่เกาะลันเตา พร้อมนั่งกระเช้าลอยฟ้า 360 องศาที่หนองปิง เที่ยว มาเก๊าเซินเจิ้นฮ่องกง ในราคาพิเศษ โทรตอนนี้ลดทันที 2,000 บาท เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านท่องดินแดนซาฟารีเต็มรูปแบบกับสองอุทยานแห่งชาติเคนยา นากูรูและมาไซมารา สนุกสนานกับโปรแกรมเคนยาซาฟารี 5 วัน 3 คืน เต็มตากับ Big Five อาทิ แรด สิงโต ควายป่า เสือดาว และช้างป่า พร้อมสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกมากมาย มหัศจรรย์ทะเลสาบสีชมพู นกฟลามิงโกสีชมพูนับแสนตัว หลากหลายประเภทเนื้อให้ลิ้มลองที่คานิวอร์พิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ 57,400 บาท บินไปกับสายการบินแห่งชาติเคนยาแอร์เวย์กินดีอยู่ดี พร้อมเต็มตากับธรรมชาติที่แท้จริง โทร 02 736 8444-6 086 508 8856 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
Hawaiian roller coaster ride.
เปิดเมืองแปลก 2,000 ปี จองจู ประเทศเกาหลีใต้ พบมนต์เสน่ห์และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่น่าประทับใจ ชมหมู่บ้านวัฒนธรรม พระราชวัง ถนนภาพยนตร์ ถนนแต่งงาน และถนนวัยรุ่นที่มีแฟชั่นที่ทันสมัย นมัสการ และขอพรที่วัดปาวูจองซา ที่มีพระนอนที่ยาวที่สุดในโลก สนุกสนานในเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา ช้อปปิ้งที่เมียงดอง ทงเดมุน จองด่วนในราคาพิเศษ โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสดินแดนแห่งดอกไม้เปลี่ยนสี ดินแดนสี่ฤดูเกาหลี สัมผัสหิมะที่โปรยปรายบนยอดเขามองโซรัก พร้อมเล่นสกี ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ชมทัศนียภาพที่งดงามดุจสวิตเซอร์แลนด์ ที่ฟินิกซ์พาร์คสกีรีสอร์ท ไร่สตรอเบอรี่ เรียนทำกิมจิ และใส่ชุดฮันบก ย้อนรอยซีรีส์ดังหนังเกาหลี เที่ยวเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา พระราชวังเคียงบ็อก ลิ้มรสหมูย่างเกาหลี ไก่ตุ๋นโสม ช้อปปิ้งย่านเมียงดองและทงเดมุนค่ะ โทรด่วนนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดค่ะ 45 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านไปสัมผัสดินแดนแห่งสวรรค์บนพื้นพิภพแชงกรีลา และเมืองมรดกโลกลี่เจียง ชมเทือกเขาแห่งเทพเจ้าเหมยลี่ ที่สูงเสียดฟ้าปกคลุมด้วยหิมะขาวบริสุทธิ์ ขี่ม้าชมธารน้ำแข็งหมิงหยง และ 13 ยอดเขาโอรสแห่งสวรรค์ ชมฝูงจามรีที่งดงาม ดอกไม้หลากสีบนทุ่งหญ้าที่เขียวขจี วัดต้นแบบพระราชวังโปตาลาที่ทิเบต เมืองกลางหุบเขาเตอชิง เขตจงเตี้ยน ที่มีทุ่งหญ้าและทะเลสาบอันงดงาม พร้อมสัตว์ป่านานาพันธุ์ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าชมภูเขาหิมะมังกรหยกที่ลี่เจียง เมืองมรดกโลก นมัสการ พระแม่กวนอิมพันมือเพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต พิเศษแถมเที่ยวคุนหมิง นครแห่งฤดูใบไม้ผลิ ชม โชตการตา ริมรถ ขดหนมจีนข้ามสะพาน ช้อปปิ้งสินค้าทิเบตและยูนานในราคาถูก 20 สายแรกเท่านั้นในราคาพิเศษ โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านสัมผัสปีนังความมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส ขึ้นรถรางไฟฟ้าและชมทัศนียภาพบนปีนังฮิล เที่ยวเขาเต่านมัสการพระแม่กวนอิมบนภูเขาเพื่อความเป็นสิริมงคล ชม ป้อมปืนโบราณริมทะเลสมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และวัฒนธรรมดั้งเดิมของปีนัง ชมสะพานข้ามเกาะที่งดงามและยาวที่สุดในเอเชีย ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก ด่วน ในราคาพิเศษ 9,900 บาท โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
นำท่านเยือนหมู่เกาะเทพเจ้า เที่ยวครบสูตรบาหลีดั้งเดิม วิหารกลางมหาสมุทรอินเดีย ทานาล็อก สัมผัสความงดงามของทะเล และวัฒนธรรมบาหลีดั้งเดิม ขอพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดแมงวี วัดแห่งสามภพสามโลก ช้อปปิ้งให้จุใจที่ตลาดปราบเซียน 19,900 บาท 02736 8103 02736 8168 085 939 9909 เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 027368444-6
เปิดฟ้าสู่โลกกว้างวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันค่ะ ทุกคนตื่นเต้น นี่คือหิมะแรกที่หนองปิงค่ะ
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been Lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind.
All I wanna do is find a way back into love.
ท่านผู้ชมคะ แนนได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวบาหลีหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามรายการคืนฟ้าใส จะพบกับการพาเที่ยวบาหลีนั้น มีอะไรแปลกหูแปลกตาอยู่ตลอด บาหลีถือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ถ้าได้มีโอกาสมาเยือนสักครั้ง รับรองว่าจะไม่มีวันลืม ดินแดนแห่งเทพเจ้า บาหลีแห่งนี้เลยค่ะ วันดีๆแบบนี้นะคะ อดไม่ได้ที่จะต้องมาบาหลี เพื่อมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ บาหลีเป็นเกาะทางตะวันตกสุดหมู่เกาะซุนด้าน้อย มีพื้นที่ 5,620 ตารางกิโลเมตร ประชากรมากกว่า 3 ล้านคน มีภาษาพูดมากกว่า 350 ภาษา มีภาษาบาฮาซาเป็นภาษาประจำชาติ ศาสนาหลักคือฮินดู รองลงมาคือพุทธ อิสลาม คริสต์ เวลาเร็วกว่าไทย 1 ชั่วโมง เงินตราใช้เป็นรูเปียส 1 บาทเท่ากับ 250 รูเปียส บาหลีเป็นจังหวัดที่ 27 ของอินโดนีเซีย และเป็นเกาะหนึ่งในบรรดา 13,677 เกาะของอินโดนีเซียค่ะ วันนี้เป็นวันดี แนนจะพาไปชมนาฏศิลป์ชั้นสูงสุดของบาหลีทีเดียว คือเคอร์ชัก การแสดงที่มีชื่อเสียง บางท่านจะเรียกว่าเกจักดานซ์ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาราวงูเลื้อยเป็นวงซ้อนๆกัน รอบคบไฟขนาดใหญ่ ท่ามกลางเงาสลัว ชาย 100 คนร่วมร่ายรำตามบทดนตรีของคณะกาเมลัน คำว่าเคอชักมาจากเสียงชักชัก เป็นการประสานเสียงของบุรุษในคณะ ประกอบพิธีเข้าทรงสั่งยาง คณะชายผู้ประสานเสียงสามารถแปลอารมณ์ของการแสดง เสียงร้อง จังหวะเสียง เป็นการรวบรวมน้ำเสียง การเคลื่อนไหวของศีรษะ แขน ร่างกาย ท่า